สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีคลองตันนะครับ เราจะมาดูขบวนรถนะครับ รถไฟขบวนสองแปดสาม จากกรุงเทพถึงบ้านพลูตาหลวงนะครับ ขบวน เจ็ดโมงสามสิบนะครับ กำลังมาแล้วนะครับ ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นนะครับรอขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่การรถไฟก็โบกธงเขียวนะครับ ขบวนที่สองแปดสามนะครับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ชานชาลาที่สองนะครับ ที่เห็นใกล้ๆนี่คือชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ตรงโน้นคือสองนะครับ เลขที่สี่หนึ่งหนึ่งสามนะครับ กรุงเทพพลูตาหลวงนะครับ
สถานีสถานีคลองตันที่นี่สถานีคลองตันบริษัทมีความประสงค์ตรงสถานีคลองตันนำสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากบนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ เทียบชานชาลาที่สองบนรถขบวนที่สองแปดสามเลือกรับผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีบ้านพลูตาหลวง ผู้โดยสารและผู้โดยสารที่นั่งภายในรถให้พื้นที่เรียบร้อยนะครับออกจากคลองตันแล้วอยู่รับส่งโดยสาร ถ้าอยู่รถสุขุมวิทสถานีหัวหมากนะครับช้างลาดกระบังหัวตะเข้เป็นสถานีเหนือครับ ถ้าคุณรถโดยสารที่นี้จะหยุดการขึ้นรถนำรถที่สามเจ็ดสองปลายทางจากสถานีปราจีนบุรี
ขบวนรถโดยสารตู้โดยสารนะครับ ไม่นับ
ปลายทางสถานีกรุงเทพ
หัวรถจักรนะครับก็จะมีทั้งหมดดูนะครับนับตามนะครับ
ประมาณห้านาทีนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับหกตู้นะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางเข้ากรุงเทพมีตั๋วโดยสารและบัตรการโดยสารชานชาลาด้านหน้าสถานีครับ
โอเคนะครับขบวนสองแปดสามกรุงเทพบ้านพลูตาหลวงนะครับ กำลังรอผู้โดยสารอยู่นะครับ หรือว่ารอรางอยู่นะครับสลับรางนะครับคราวนี้ขบวนใหม่จะมาแล้วนะครับโอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ